สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดูวิธีการจูนกล่องไฟรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Deco Hannah นะครับ ก็อันนี้เป็นกล่องไฟเดิมนะครับ กล่องไฟเดิมมันมีสายจูนที่เราซื้อมาจาก Shopee Lazada นะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มต่อขั้นตอนแรกก็ต้องถอดอตัวปลั๊กออกจากตัวกล่องก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ตัวปลั๊กแปลงจูนเข้าไป แล้วก็ต่อไฟบวกเข้าไปนะครับ ก็จะมีสัญญาณบลูทูธออกมา สัญญาณบลูทูธออกมาแล้วทีนี้เราก็ต้องมีโปรแกรมในการจูนนะครับ โปรแกรมในการจูนตัวนี้ก็เป็นของจูนได้เฉพาะกล่องฟันไดนะครับ กล่องฟันไดทีนี้เราก็ connect ตัวโปรแกรมกับกล่องเข้าไป อันนี้ผมจูนเบื้องต้นไปแล้วนะครับ หลักๆเราก็จะมีการจูนตัวรอบ อ่ารอบ speed เกียร์หนึ่งเกียร์สองแล้วก็รอบ top นะครับ แล้วก็มีโวลต์ของ Battery อันนี้ผมก็เซตเป็น อ่าเจ็ดสิบสองโวลต์นะครับ แล้วก็แอมป์แอมป์ผมเซตให้ max ที่ ห้าสิบ แอมป์นะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ปรับให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้หมดนะครับ แล้วก็ตัวปุ่มเกียร์สี่ก็ปรับให้เป็นโหมดสปอร์ต ก็จะไม่มีเกียร์สี่นะครับ เราก็สามารถบิดเกียร์สามนี่ขึ้นรอบเกียร์ top ได้ตลอด โดยไม่มีการลด speed ลงมานะครับแล้วก็รอบรอบ low ผมใส่ที่หกร้อยนะครับ แล้วก็รอบกลางใส่ที่เก้าร้อยรอบนะครับ แล้วก็ส่วนตัวคันเร่งเนี่ยผมลองปรับสุดมันได้ที่ สี่จุดหก โวลต์นะครับ จริงๆมันกล่องอื่นไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะครับ แต่กล่องนี้ได้ สี่จุดหก โวลต์นะครับ เราก็จะ save ไปครับ save แล้วเราก็ออกจากโปรแกรมนะครับ ออกจากโปรแกรมไป แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่ามันมันสามารถวิ่งวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ ก็เสร็จแล้วเราก็ปลดออกนะครับ ปลดกล่องจูนออก กล่องจูนนี้ก็ซื้อจาก Shopee Lazada ได้นะครับ เอ่อ แล้วก็ใส่กล่อง ใส่ใส่ปลั๊กเดิมเข้าไปนะครับ อันนี้ปลั๊กของรถนะครับ ตอนใส่ก็ระวังให้ดีๆนะครับ พินอาจจะหลุดหลวม อาจจะงอก็ได้ทำให้กล่องเราเสียได้นะครับ มันก็จะมี mark บอกอยู่ว่าต้องใส่ด้านไหนครับ พอใส่เสร็จแล้วเราเข้ามาดูกันว่ามันวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ นี่ก็เพิ่งชาร์จแบตเสร็จใหม่ๆนะครับ เราลองดูเริ่มจากเกียร์หนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวผมปรับลงมาเป็นเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่ง ปกติวิ่งได้ เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้วิ่งบิดสุดได้ สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกียร์สองเมื่อก่อนจะวิ่งได้แค่ สี่สิบห้า นะครับ อันนี้เกียร์สองวิ่งได้ เจ็ดสิบ นะครับ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ปรับความไวจอผมไม่ได้ปรับนะ เอาไว้เท่าเดิมนะครับ ส่วนเกียร์สามนะครับ เกียร์สามเนี่ย บิดดูมันก็ได้ถึง เก้าสิบเก้า นะครับ คือ คือไมล์มันขึ้นได้เต็มที่เท่านี้นะครับ จริงๆมันอาจจะวิ่งไปได้ ร้อยกว่าขึ้นไปก็ได้นะครับ แต่ว่าไมล์ ของจอมัน มัน มันได้แค่ เก้าสิบเก้า ครับ โอเคครับ ก็ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ใครสนใจก็ลองดูเหมือนผมก็ได้ครับ ขอบคุณมากครับ